สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี line ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด อี พี ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ พี่ท่านใดชอบรายการไหนครับ โทรมาได้เบอร์นี้เลยครับ ไอ ดี line ก็เบอร์นี้นะครับพี่ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกกันเลยนะครับพี่ รายการแรกจะเป็นอ่าเหรียญรอห้านะครับ เป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญอะไรนะ ครบรอบร้อยปีนะครับ ปีหนึ่งหนึ่งนะครับ เอาไปสามร้อยนะครับ เหรียญนี้ดูง่ายมากเลยนะพี่ดูครับ ดูง่ายมากเลยนะครับ ดูนะครับ เก่าๆเลยพี่สภาพผ่านการใช้งานมานะครับ เอาสามร้อยบาทนะพี่สามร้อยบาท รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็น พระรอดนะครับ เป็นพระรอดกุมหาวันนะครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอาหกร้อยบาทนะครับหกร้อยนะพี่ดูนะครับ เก่ากึกเลยพี่เก่ากึกเลยครับ มีรอยนิ้วมือด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับ รอยนิ้วมือเวลาเขากดนะพี่ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ เหรียญหลวงพ่อฉุย อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับพศสองสี่หกห้านะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่มีอ่าเป็นเหรียญขอบกระบอกหูเชื่อมนะพี่ดูนะครับ มีรอยเชื่อมอ่าที่หูนี้ด้วยพี่ครับพี่เชื่อมสองหูเลยนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับ รายการนี้เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับ รุ่นแรกนะครับ ดูครับ สวยเดิมนะครับ ดูครับ ดูเส้นขนแมววิ่งเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เหรียญหนาๆเลยนะครับ เหรียญหนาๆเลยนะครับ ดูครับ เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลยครับ ดูนะพี่ สวยเดิมเก่าๆเลยนะครับ ดูครับ ดูครับ เอาหกร้อยบาทนะครับพี่หกร้อยบาทนะครับ ดูครับ สวยเดิมแบบนี้เลยครับ เก่าๆแบบนี้เลยครับหกร้อยบาทนะครับ เป็นตัดช่อพี่ตัดช่อแต่งตะไบนะครับ รายการต่อมาครับ เป็นพระปิดตาพิมพ์เสียมแหลมนะครับ ของหลวงพ่อทับนะพี่วัดอนงนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่เก่าๆแบบนี้เลยครับ ดูนะครับ เก่าๆแบบนี้ครับ มีจานด้วยนะครับ รายการนี้ผมเอาหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ ดูครับ สวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ครับเก่าๆแบบนี้เลยครับเอา ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทรายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับปีศูนย์สี่นะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับสวยเดิมคมชัดนะครับดูหน้าตานะครับคมชัดแบบนี้พี่วอลแหวนมีเนื้อเกินครับกงห่วงเหมือนมีปิงเกาะนะครับสระโอปิ้นนะพี่ดูนะครับสวยเดิมพี่มีจานด้วยนะครับ สวยเดิมคมชัดเลยพี่ดูนะครับเส้นขีดคมๆเลยนะครับ ดูครับเหรียญนั้นหนาเลยนะพี่ เอา เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเป็นเหรียญอ่าพิมพ์รัศมีนะครับเป็นอ่า เป็นเนื้อเงินนะพี่เป็นเนื้อเงินแท้นะพี่ดูครับเนื้อเงินแท้นะครับสวยเดิมแบบนี้พี่มีจานด้วยนะครับ ดูครับเห็นไหมครับมีจานด้านหลังด้วยนะครับเอา หกร้อยบาทนะพี่เป็นเนื้อเงินแท้นะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จเกศชโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับดูนะครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยพี่ดูหน้าตาคมชัดเลยนะครับดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับ รายการนี้ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับพี่รายการต่อมาครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับพิมพ์หลังแบบเก่าๆเลยนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เอาหกร้อยบาทนะพี่เอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็น พระสมเด็จพิมพ์ปกโพนะพี่ดูนะครับเก่าๆแบบนี้เลยพี่ดูนะครับดูครับ ปลูกเสกปีพศยี่สิบเอ็ดนะครับพี่วัดประดู่ฉิมพีนะครับ สมเด็จ อะไรเนี่ย วัดศาลาคืนใช่ไหมพี่ ดูครับสวยเดิมพี่ดูครับเส้นกลีบบัว ดูครับเห็นไหมครับพี่พระคมชัดมากนะพี่ผมเอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาเป็นพระพรหมนะครับรายการนี้เป็นพระพรหมสี่หน้านะครับของหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ ต่อโค้ดตรงนี้ด้วยนะพี่ดูครับสวยพี่สวยมากเลยครับ ดูครับเขาเรียกว่าเนื้ออ่า อะไรนะ เนื้อ ทองอะไรนะมันไม่ใช่กระไหลทองอะพี่ เหมือนอะไรนะ เรียกไม่ถูกพี่ ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้พี่ดูนะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะพี่ดูนะครับพิมพ์เส้นได้นะครับเขาเรียกเปียกทองนะพี่ลืมทุกทีเลยครับดูนะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะพี่ รายการนี้ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น เหรียญเจริญพรบนนะครับของ หลวงปู่ทิมนะครับวัดมหาลัยดูเส้นคมๆเลยนะครับดูนะครับ ดูเส้นขนแมวเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับ ดูนะครับ ดูครับเส้นขนแมวเต็มพื้นเหรียญเลยนะพี่ดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากจมูกโด่งๆเลยนะครับ ดูครับขอบนะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทสวยแชมป์เลยนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้พระหลวงพ่อทับบางซ่อนหานะครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ มีจานด้วยนะพี่มีจานด้วยนะครับ เอาห้าร้อยบาทครับเอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นล็อกเก็ตนะพี่อันนี้จะเป็นล็อกเก็ตของอ่าหลวงพ่อเดิมนะครับดูนะครับมีอาจจะนั่งบนอ่า เนี่ยพี่ เหมือน นี่จะเป็นเหมือนหนังเสือนะครับนั่งบนหนังเสืออะไรแบบนั้นนะครับ เป็นกระดาษหนังไก่นะพี่เป็นกระดาษหนังไก่นะพี่ดูนะครับ สวยเดิมพี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับเอา ห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาครับเป็นเหรียญพระแก้วมรกตนะครับ ดูครับเป็นเหรียญพระแก้วมรกตสวยเดิมเลยพี่ดูครับเป็นเหรียญพระแก้วมรกต เก่าๆปีลึกๆเลยนะพี่ดูครับปีลึกๆนะครับพศ สองสี่เจ็ดห้านะครับสองสี่เจ็ดห้านะครับเหรียญนี้ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นอ่า หลวงปู่สวงครับเป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะครับเทวดาเล่นดินนะครับเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับดูครับตัวหนังสือคมชัดเลยนะครับ เอาไป สี่ร้อยบาทพี่ผมเอาสี่ร้อยบาทนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นแรกนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นใบโพเล็กนะครับเป็นใบโพเล็กของหลวงปู่โต๊ะนะครับ พี่ดูครับตัวหนังสือนะครับอักขระลายยันต์นะครับคมชัดแบบนี้เลยนะครับดูครับ คมชัดมากเลยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญครบแปดรอบหลวงปู่ทิมเป็นเหรียญปกนะพี่ดูนะครับตอกโค้ดชัดเจนนะพี่แล้วก็มีเส้นขนแมวพี่นะครับ คมๆเลยพี่เส้นขนแมวดูนะครับ คมชัดเลยครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะพี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับออกผิวไฟนะครับเอา หกร้อยบาทนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาเป็นอ่าเหรียญนางกวักนะครับเป็นเหรียญนางกวักหลวงพ่อโบยนะพี่ดูนะครับ เก่าๆผมว่าดูง่ายนะพี่เหรียญนี้ผมว่าดูง่ายอยู่นะครับ สภาพใช้นะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็น เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดนะครับปีหนึ่งเจ็ดเป็นรุ่นสองนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่ดูครับตอกโค้ดชัดเจนดูเส้นขนแมวนะครับคมชัดเลยนะพี่คมชัดเลยนะครับดูครับ เหรียญปีหนึ่งเจ็ดนะครับเหรียญปีหนึ่งเจ็ดนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับสวยเดิมแบบนี้นะครับเลขเลขเจ็ดก็จะมีอ่าเหมือนเส้น แตกเลขห้าเลขห้าพูดผิดนะครับเลขห้านะครับ เอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาครับเป็นพระปิดตาหูกระต่ายนะครับของหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะครับอันนี้เป็นพระเก่าเก็บนะพี่ดูนะครับเขาเก็บอ่า พระเก่าเก็บมากนะพี่ดูครับเก่ามากนะพี่ดูครับ ดูครับอันนี้ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาเป็นหลวงพ่อเปลี่ยนนะครับเป็นลบหลวงพ่อเปลี่ยนสายใต้นะครับ ดูครับเขาเรียกบางคนก็เรียกหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้นะพี่ ดูครับสวยเดิมเลยนะครับ ดูครับ เก่าๆพี่ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นแรกครับดูนะครับสวยเดิมเลยครับพี่ดูนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดแบบนี้เลยครับดูครับ พื้นเหรียญจะมีเส้นขนแมววิ่งเห็นไหมครับคมชัดเลยพี่ดูครับ รายการนี้ผมเอา หกร้อยพี่เอาหกร้อยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแขนะครับรายการต่อมาเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับดูครับ ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้ครับดูครับเม็ดมวลสารเต็มทั่วองค์เลยนะครับ ดูนะครับ ดูครับ เม็ดมวลสารเต็มทั่วองค์นะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ หลวงพ่อท่านสังครับเหรียญหลวงพ่อท่านสังเอาไปหกร้อยบาทนะพี่หกร้อยบาทนะครับ ดูครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับดูครับ หกร้อยบาทนะครับ ดูนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเต่านะพี่เป็นเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นสุขใจนะพี่มีโค้ดตอกสองโค้ดนะครับดูนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่เป็นอ่าเนื้อ ทองแดงน่าจะเป็นทองแดงมันปูนะพี่ใช่ไหมพี่หรือลงดำนะพี่เหมือนมันปูนะครับเอาสี่ร้อยพี่ผมเอาสี่ร้อยนะครับรายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ดูครับตอกโค้ดชัดเจนนะครับดูหน้าตาคมชัดเลยนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยนะครับ ดูนะครับ ดูครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่มีเม็ดเนื้อเกินตรงนี้ด้วยนะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญไอเป็นรูปหล่อนะพี่จะเป็นเหรียญนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์คอแอลนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมเลยครับสวยเดิมดูตาเป็นสองชั้นแล้วก็มีหัวตานะครับเห็นไหมครับ ตะไบแขนด้วยนะพี่เป็นบล็อกประกบนะครับบล็อกหน้าจะใหญ่กว่าบล็อกหลังนะครับดูนะครับ สวยเดิมพี่ต่อโค้ดหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับชัดเจนนะพี่ กิ่งดังฟังชัดนะพี่กิ่งดังฟังชัดเอาไปแปดร้อยนะครับพี่รายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์นะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดหนองหนูรุ่นแรกนะครับดูนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับพี่ดูนะครับ เอาไป ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองนะครับวัดราชโยธานะพี่ดูครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับดูนะครับ รายการนี้เอา ห้าร้อยครับห้าร้อยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่ดูนะครับเป็นเหรียญคล้ายรูปเหมือนดูเส้นขนแมวพี่ตาเปล่าเห็นเลยพี่ดูนะครับออกปีหนึ่งสองพี่ดูครับตาเปล่าเห็นเลยพี่ดูครับ สวยเดิมมากเลยพี่สวยเดิมมากเลยครับตัวหนังสือ ดูครับคมชัดมากพี่ดูครับคมชัดมากเลยครับดูครับ ดูครับ เอาหกร้อยบาทนะพี่เอาหกร้อยบาทนะครับพี่หกร้อยนะครับ รายการต่อมาเป็นล็อกเก็ตนะพี่อันนี้เป็นล็อกเก็ตของหลวงพ่อกวยนะพี่เอาบานละเจ็ดร้อยบาทนะพี่สองบานหนึ่งพันบาทนะครับราคาแบ่งปันเลยครับดูครับเก่าๆเลยพี่อันนี้น่าจะออกปีสองหนึ่งนะพี่อันเนี้ยอันนี้น่าจะออกปีหนึ่งห้านะพี่ดูครับ ดูเป็นกระดาษ ตะวันสองอันเลยพี่ดูครับ ดูครับไอเป็นกระดาษ มันจะมีแสงแวบๆนะพี่เป็นกระดาษหนังไก่นะพี่ เขาเรียกว่าภาพหลังตะวันนะครับ รายการต่อมาครับเป็นอันนี้จะเป็นหลวงพ่อพรนะครับพศสองสี่หกแปดนะครับดูนะครับ สวยๆเดิมๆเก่าๆเลยนะครับดูนะครับ เอาห้าร้อยพี่ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับราคา แบ่งปันเลยนะพี่ราคาแบ่งปันเลยนะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็น หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ ดูครับ มีจานหน้าหลังเลยพี่มีจานหน้าหลังเลยครับดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเอาหกร้อยบาทนะพี่เอา หกร้อยบาทนะพี่ดูนะครับสวยเดิมเลยนะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงปู่โต๊ะปีหนึ่งศูนย์นะครับดูนะสวยเดิมคมชัดเลยพี่ดูนะครับ เป็นเหรียญรุ่นสองนะครับดูนะครับ ดูเส้นขนแมวพี่เต็ม พื้นเหรียญเลยพี่หน้าตาคมชัดนะครับเอา หกร้อยบาทนะพี่หกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดเลยพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นเสมาแปดรอบปีหนึ่งแปดมีเม็ดผดแล้วมีขีดผ่าลงมานะครับ ดูครับ สวยเดิมเลยนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา เอาเท่าไหร่ดีเอาไปหกร้อยแล้วกันพี่หกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาครับเป็นพระปิดตาจัมโบ้สองครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพี่ดูนะครับตัวหนังสือคมชัดเลยนะพี่ดูนะครับ ดูครับคมชัดอักขระลายยันต์นะพี่ดูนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่ฝังกระตุดด้วยนะพี่ดูนะครับสวยเดิมคมชัดเลยครับ เอา หกร้อยบาทนะพี่เอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาครับเป็นพระปิดตาครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะนะครับดูครับ สวยเดิมมากเลยครับดูครับ สวยเดิมมากเลยนะครับ รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยนะครับห้าร้อยนะครับรายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นอ่า พระปิดตานะครับเป็นพระปิดตาเล่บางไผ่นะครับปิดตายันยุ่งนะครับดูนะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับเอาห้าร้อยนะครับห้าร้อยนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อสว่างนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างนะครับดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมคมชัดเลยนะครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยบาทนะครับออกปีหนึ่งห้านะครับวัด จังหวัดกำแพงเพชรนะพี่จังหวัดกำแพงเพชรอันนี้จะเป็นพระมเหสวนนะครับเป็นพระมเหสวนพิมพ์สองหน้าแบบนี้เลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากเลยครับสวยเดิมมากเลยครับดูเป็นพระมเหสวนพิมพ์สองหน้าเอาไปห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อแก้วนะพี่วัดเครือวันนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันพศสองสี่สามสี่นะครับสวยคมชัดเลยพี่ดูนะครับเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะครับดูนะครับ เอาไป ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาครับเป็นจอบหลวงพ่อเงินหล่อโบราณนะครับฐานหลวงพ่อเงินปลูกเสกครับมีรอยเชื่อมปิงนะพี่ดูครับสวยเดิมพี่เอาไปหกร้อยบาทนะครับเอาไป หกร้อยบาทนะครับพี่สวยเดิมเลยนะพี่ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น หลวงพ่อพรหมนะพี่เป็นหลวงพ่อพรหมเป็นเหรียญมหาลาภนะพี่ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้พี่ออกพศสิบหกนะครับสวยเดิมคมชัดเลยครับดูนะครับ ดูครับเส้นขนแมวเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับ ดูนะครับ ดูครับเอาไป ห้าร้อยนะครับห้าร้อยนะครับรายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับดูครับสวยเดิมแบบนี้เลยพี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับดูนะครับ ดูครับ ดูครับพศสองสี่หกนะครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้ผมเอา หกร้อยพี่เอาหกร้อยเป็นเหรียญขอบกระบอกหูเชื่อมนะครับหกร้อยบาทนะครับต่อมารายการสุดท้ายพี่รายการนี้จะเป็นกระตุดหลวงพ่อทานะพี่ดูนะครับสวยเลยพี่สวยเลยพี่เป็นกระตุดข้างในน่าจะเป็นไม้ไผ่นะพี่ดูครับเป็นกระตุดเหมือนกระตุดไม้ไผ่หลวงพ่อทานะครับ ดูครับเป็นไม้ลวกอะไรแบบนี้นะพี่เอา หกร้อยบาทนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับอ่าหมดแล้วพี่พี่ท่านใดนะครับสนใจรายการไหนนะครับโทรมาได้เลยครับศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับหรือทัก ไอ ดี line ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ